สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมทับมาพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ จะเป็นการแนะนำองค์ลอยของหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับนะครับที่เห็นตรงนี้นะฮะก็คือ องค์ลอยของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ครับหลวงพ่อเดิมนี่ก็ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือพระเก่านะครับ ก็จะเป็นวัตถุมงคลที่ล้ำค่านะครับ ยังเป็นสุดยอดวัตถุมงคลนะครับ ครับนี่นะฮะก็เป็น สำหรับองค์นี้ก็จะเป็นพระองค์ เป็นองค์ลอยที่รุ่นใหม่ๆนี่นะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่ เป็นนักสะสมองค์ลอยแบบนี้นะครับ ก็น่าจะ น่าสนใจนะครับ ก็องค์นี้ไม่มีกริ่งนะครับ ก็จะเป็น ใต้ฐานนี้ก็จะเป็นใต้ฐานเรียบๆแบบนี้นะครับ ครับส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ลงตัวหนังสือว่า หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะฮะก็เป็น องค์แบบนี้นะครับ ก็นี้นะครับ เป็นสุดยอดของ วัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ครับด้านหลังตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ชื่อของ เป็นชื่อของวัดนะครับ วัดหนองโพนะฮะ จากอำเภอตาคลีนครสวรรค์นะครับ สำหรับองค์นี้นะก็จะเป็นพระองค์ใหม่ๆนี่นะฮะพระใหม่ๆที่ออกมาไม่กี่ปีนี้เองนะครับ แต่ก็ มีความสวยงามนะครับ ก็ตามแบบฉบับนะฮะ ตามแบบฉบับนะครับที่ เคยเจอกันมานะเคยเห็นกันมานะครับ ครับนี่นะครับเป็น องค์ลอยหลวงพ่อเดิมนะครับ อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นสุดยอดวัตถุมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือพระเก่าของท่านนะครับ ก็ มีชื่อเสียงมีคนนิยมชื่นชอบอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลที่ ราคาไม่เคยตกนะครับ สำหรับคนที่ สนใจหรือสะสมพระแบบนี้นะครับ ก็ลอง ไปค้นหากันดูนะครับ สำหรับคนที่ชอบองค์ลอยแบบนี้นะฮะ ครับนี่นะครับ องค์ลอยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ